สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสำรวจข้อมูลเอ่อเกี่ยวกับค่าคงตัวทางคณิตศาสตร์ตัวหนึ่งที่แบบทั้งคุ้นเคยแล้วก็น่าทึ่งมากครับ นั่นคือค่าพายหรือพาย
ค่ะ
เรามีข้อมูลมาจากทั้ง เอ็น เอส แอล SciMath แล้วก็ Wikipedia ด้วยนะครับ ก็จะมาดูกันว่า เอ๊ะทำไมพายต้องผูกกับวงกลมตลอดเลย แล้วค่ามันมาจากไหน
อืม
แล้วทำไมตัวเลขทศนิยมมันถึงยาวไปเรื่อยๆ แบบไม่มีสิ้นสุด ไม่ซ้ำกันเลย แถมยังมีวันฉลองด้วยนะ ที่อาจจะนึกถึงขนมพายกัน
ค่ะ ก็โดยพื้นฐานที่สุดเลยเนี่ยนะคะ พายคืออัตราส่วนนะคะ ระหว่างเส้นรอบวงกับเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม ไม่ว่าวงกลมจะเล็กจะใหญ่แค่ไหน
ครับ
อัตราส่วนเนี้ยเท่าเดิมตลอด ในเรขาคณิตแบบยุคลิดหรือแบบที่เราเรียนเรียนกันเนี่ย ค่าประมาณก็คือ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า
สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า ที่เราท่องกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันพิเศษจริง ๆ นะ คือการที่มันเป็นจำนวนอัตรกยะค่ะ
จำนวนอัตรกยะเอ่อหมายถึงทศนิยมที่มันยาวไปเรื่อยๆ ไม่มีจบเหรอครับ แล้วก็ไม่ซ้ำกันเป็น pattern เลย
ถูกต้องค่ะ ยาวไปไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็ไม่มีชุดตัวเลขที่ซ้ำกันเป็นรูปแบบเลย
โอ้โห แปลกดีนะครับ คือค่าคงที่จากรูปทรงง่ายๆ อย่างวงกลมเนี่ยนะ กลับกลายเป็นตัวเลขที่เออซับซ้อนแบบไม่มีที่สิ้นสุดได้
ใช่ค่ะ นั่นแหละคือความน่าทึ่งของมันเลย คือมนุษย์เราเนี่ยพยายามหาค่าที่แท้จริงของพายมาเป็นพันๆปีแล้วนะคะ
ครับ
ข้อมูลก็บอกว่าตั้งแต่ยุคบาบิโลน อียิปต์โบราณนู่นเลย ก็มีการคำนวณค่าประมาณไว้แล้ว แต่ก็เป็นการวัดแบบอืมคร่าวๆอะค่ะ
อ๋อแค่วัดเอา
ค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือยุคของอาร์คิมิเดส นักปราชญ์ชาวกรีกค่ะ
อาร์คิมิดีส อ๋อ ที่เขาใช้วิธีสร้างรูปหลายเหลี่ยมซ้อนวงกลมใช่ไหมครับ เหมือนการตีกรอบค่าพายให้แคบลงลง ด้วยรูปทรงที่คำนวณง่ายกว่า
ใช่เลยค่ะ ถูกต้อง เป็นการเปลี่ยนจากการวัดมาเป็นการใช้เหตุผลทางเรขาคณิต เพื่อจะบีบค่าให้มันแม่นยำขึ้น
ครับครับ
ยิ่งใช้รูปหลายเหลี่ยมที่มีจำนวนด้านเยอะขึ้นเท่าไหร่ ค่าที่ได้ก็จะยิ่งใกล้เคียงพายมากขึ้นเท่านั้นค่ะ อย่างอะคิมิเดสเขาใช้รูป เก้าสิบหก เหลี่ยม
โห เก้าสิบหก เหลี่ยม
ค่ะ แล้วต่อมานักคณิตศาสตร์ชาวจีน จูฉงจือ ก็พัฒนาวิธีนี้ไปอีก ใช้รูปหมื่นกว่าเหลี่ยมแน่
หมื่นกว่าเหลี่ยม
ค่ะ ได้ค่าแม่นยำถึงทศนิยม หก ตำแหน่งเลย ซึ่งโหสำหรับยุคนั้นนี่สุดยอดมาก
โห สุดยอดจริง ๆ ครับ แสดงว่าเป็นภารกิจที่แบบท้าทายกันมาตลอดเลย และความพยายามนี้ก็ยังยังทำกันต่อมาจนถึงยุคคอมพิวเตอร์ที่คำนวณได้เป็นล้านล้านตำแหน่ง
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังไม่เจอ pattern ซ้ำเลย อย่างลำดับง่ายๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ยังหาไม่เจอในล้านตำแหน่งแรกด้วยซ้ำ
ค่ะ ใช่เลย มันก็ยิ่งยืนยันธรรมชาติความเป็นอัตรกยะของพายเข้าไปอีก ซึ่งทั้งหมดนี้พอย้อนกลับไปมันก็คือ คุณสมบัติพื้นฐานที่ติดตัวมากับความเป็นวงกลมนั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือธรรมชาติของวงกลมเอง
ค่ะ และเพราะมันคือหัวใจของวงกลมแบบนี้นี่แหละ พายก็เลยไปปรากฏอยู่ในทุกสูตรที่เกี่ยวกับวงกลมหรือทรงกลมเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นรอบวงสองพาย r
ครับ
พื้นที่วงกลมพาย r square หรือว่าจะเป็นปริมาตรพื้นที่ผิวของทรงกลมก็มีพายอยู่ด้วยทั้งนั้น
อ๋อ เพราะมันคืออัตราส่วนพื้นฐานตัวนี้นี่เอง แล้วการใช้สัญลักษณ์พายที่เราเห็นเห็นกันทุกวันนี้ล่ะครับ อันนี้มีมานานหรือยัง
อ๋อ ตัวสัญลักษณ์พายเนี่ยจริง ๆ เพิ่งจะมานิยมใช้กันแพร่หลายก็หลังยุคของลีโอนฮาร์ดออยเลอร์ นักคณิตศาสตร์คนสำคัญในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด นี่เองค่ะ
อ๋อ ครับ ไม่นานมากเท่าไหร่ แล้วนอกจากคณิตศาสตร์ล่ะครับ เห็นข้อมูลบอกว่ามันไปโผล่ในฟิสิกส์ด้วย อย่างหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก อันนี้เกี่ยวยังไงครับ
ใช่ค่ะ คือในทางฟิสิกส์หลาย ๆ เรื่อง โดยเฉพาะที่มันลงลึกไปในระดับควอนตัม หรือเรื่องเกี่ยวกับคลื่น การสั่นอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ
มันมักจะมีความสัมพันธ์กับเรื่องของวงกลม การหมุนวนซ่อนอยู่ข้างใน พายก็เลยเข้าไปเกี่ยวข้องกับสมการที่ใช้อธิบายพฤติกรรมเหล่านั้นด้วยเหมือนกัน
อ๋อ เป็นตัวอย่างว่าคณิตศาสตร์กับธรรมชาตินี่มันเชื่อมกันจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ เชื่อมโยงกันลึกซึ้งมาก
น่าสนใจมากครับ สรุปแล้วพายก็คืออัตราส่วนมหัศจรรย์ของวงกลมเนอะเป็นจำนวนอัตตกยะที่ทศนิยมไม่มีวันจบ ไม่ซ้ำทำให้มันสำคัญมากในหลายสาขาเลย จนมีวันพิเศษของตัวเองด้วย
ค่ะ วันพาย
Pi Day
วันที่ สิบสี่ เดือน สาม หรือ สามหนึ่งสี่ ซึ่งเลขมันก็ไปพ้องกับค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ พอดี ใช่เลยค่ะ ซึ่งคนที่ริเริ่มไอเดียนี้คือ Larry Shaw เป็นนักฟิสิกส์ที่พิพิธภัณฑ์ Exploratorium ที่ซานฟรานซิสโก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นู่นนะคะ
ครับ
แล้ววันที่ สิบสี่ มีนาคมเนี่ย หลาย ๆ ที่โดยเฉพาะในวงการวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เขาก็มักจะฉลองกัน บางทีก็มีการกินพายที่เป็นขนมจริง ๆ กันด้วยนะคะ สนุกสนุกเชื่อมกับชื่อพายในภาษาอังกฤษพอดี
<laughs> เป็นเกร็ดที่น่ารักดีครับ สรุปว่าพายนี่สำคัญทั้งในทางทฤษฎี แล้วก็มีสีสันในทางปฏิบัติด้วยนะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ขอทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่น่าสนใจนิดหนึ่งนะคะ คือ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ค่าพายละเอียดไปเป็นล้านๆตำแหน่งแล้ว
ครับ
แล้วก็รู้ด้วยว่าจริง ๆ ใช้แค่ประมาณสัก สามสิบเก้า ตำแหน่งแรกก็พอจะคำนวณขนาดของเอกภพที่เราสังเกตได้เนี่ย ให้แม่นยำระดับอะตอมได้แล้ว
โห แค่ สามสิบเก้า ตำแหน่ง
ค่ะ แต่การที่ตัวเลขทศนิยมของมันยังคงดำเนินต่อไปเรื่อย ๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็ไม่มีรูปแบบเลยเนี่ย มันก็ยังเป็นปริศนาที่ชวนให้เราขบคิดได้เสมอเลยนะคะ
อืม
ว่าทำไมคุณสมบัติพื้นฐานของรูปทรงที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายอย่างวงกลมเนี่ย ถึงแสดงตัวออกมาผ่านค่าคงที่ที่มันซับซ้อน แล้วก็ไร้ขอบเขตได้ขนาดนี้
นั่นสิครับ น่าคิดจริง ๆ ครับว่า ความเรียบง่ายมันซ่อนความซับซ้อนที่ไม่มีที่สิ้นสุดเอาไว้ได้ยังไง
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับพอดแคสต์เรื่องเล่าคณิตศาสตร์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ